โดนอะไรเนี่ย
สวยเอากัดลาย ไอตอนในตอนล้อหลังกูมันหลุดไง <laughs> ไอเหี้ยดีนะไปโดนท่อแล้วแม่งท่อแม่งขูดไอ้นี่พอดี
<laughs> ไม่งั้นแม่งหลุดออกไปทั้งล้อเลยกูว่า
โอ้โหแม่งหัวทิ่มหัวตำอ่ะ
พังอ่ะยับอ่ะพังยับอ่ะ
ไม่หลุดไปได้ไงวะ
นี่ไงของบูมอ่ะไม่มียึดตัวเนี้ย แต่ของกูมี
ไอ้ไปอย่าไปโยกดิโอ้เดี๋ยวก็หลุด
แต่ของกูมีกูทำแล้ว
ตาไหนดิจะลง YouTube
คันนี้เนียนเลยฮะ
ตาไหนดิไป
ที่ลงยูทูบยูทูบที่รถมันนอก <laughs> แล้วแล้วตอนที่มึงใครยังใส่นั่นอยู่ไม่ไม่ไม่ถ่าย
ตาตาแล้วก็เรียกพอแล้ว เฮ้ย
พัง
โอ้โห
มันไม่ติดอะ
เออ ตบแม่งเลย
ไอ้เหี้ยพี่สนิมแตกมาแล้วมันจะพังแล้ว
ให้ถ่ายตรงนี้เลยให้รู้ว่าแปลกมา
เออรถแปลงรถแปลง เอเดเดช่างเดฟช่างเดฟ ลูกลูกบอส
กูเป็นไง ไฟหลีอ๋อ โอ้โหไอ้เหี้ย กูก็ว่ามันดังอะไร นี่ถ่ายร้านด้วยช่างเอกสอง
เอาไปไงรถให้ พอแล้ว ลองเบิ้ลนะลองเบิ้ลเลย เออพอแล้ว
เนี่ยถ้าไม่นั่นเดี๋ยวกูเอากูปั๊บปั๊บเลยอ่ะ
จบจบ
รถอ่อนไม่แย่